มุมนี้นะคะ พี่เคยบอกว่า พี่สุเดินผ่านแล้วเขามีกลิ่นอาหารที่เขาปิ้งย่างกันนะคะ ค่ะที่นั่งปิกนิกค่ะ ก็เพื่อนฝูงหรือครอบครัวนะคะ สามารถมานั่งผ่อนคลายกันได้ค่ะ ความมนุษย์ก็ต้องผ่อนคลายนะคะ อย่ายึดติดกับอะไรมากนะคะ แม้กระทั่งเก้าอี้ที่นั่งทำงานก็อย่าไปยึดมันมากนะคะ ทุกคนค่ะ ออกมาเดินเพลิดเพลินไปกับธรรมชาติค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ นั่งทำงานมากค่ะ เบื่อ ออกมาเดินผ่อนคลายกับธรรมชาติกันดีกว่า เนี่ยค่ะนี่ค่ะ เก็บบรรยากาศสวยงามมาฝากค่ะทุกคนค่ะ ชื่นชมไปด้วยกันค่ะ ก็อาจจะมีบางต้นใบเหลือง มาชมบรรยากาศ แล้วก็หามุมสงบให้กับตัวเองค่ะ ถามว่าสงบไหมไม่สงบนะคะ เพราะตรงนั้นก็ยังมีเพื่อนเดินร่วมทางอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่า ทุกคนก็ออกมาเดินผ่อนคลายกันนะคะ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนั่งอยู่กับที่นานๆแล้วมันเมื่อยเนาะนะคะเขาก็จะมีเตา มีโต๊ะ มีอะไรนะคะ สำหรับปิ้งย่างเดินหา เขาเรียกอะไรอะมุมสงบแล้วก็มุมผ่อนคลายให้กับตัวเองนะคะ ค่ะ นะคะ ก็จะได้ยินเสียงเดินร่วมทางอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่า ทุกคนก็ออกมาเดินผ่อนคลายกันนะคะ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนั่งอยู่กับที่นานๆแล้วมันเมื่อยเนาะเพลิดเพลินไปกับธรรมชาติค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ เดินร่วมทางอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่า ทุกคนก็ออกมาเดินผ่อนคลายกันนะคะ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนั่งอยู่กับที่นานๆแล้วมันเมื่อยเนาะ ต้นไม้ใหญ่ๆนี่เขาช่วยให้เราแบบผ่อนคลายได้เยอะนะคะ ทุกคนค่ะ อาจจะมีบางต้นนะคะ ที่ยืนต้นแห้งละ มาชมบรรยากาศ แล้วก็หามุมสงบให้กับตัวเองค่ะ ถามว่าสงบไหมไม่สงบนะคะ เพราะตรงนั้นก็ยังมีเพื่อนนะคะ เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะ ที่ทุกคนสามารถมาใช้ได้นะคะ แต่ต้องระมัดระวัง มาชมบรรยากาศ แล้วก็หามุมสงบให้กับตัวเองค่ะ ถามว่าสงบไหมไม่สงบนะคะ เพราะตรงนั้นก็ยังมีเพื่อนนะคะ เก็บบรรยากาศสวยงามมาฝากค่ะทุกคนค่ะ ชื่นชมไปด้วยกันค่ะ ก็อาจจะมีบางต้นใบเหลืองนะคะ เก็บบรรยากาศสวยงามมาฝากค่ะทุกคนค่ะ ชื่นชมไปด้วยกันค่ะ ก็อาจจะมีบางต้นใบเหลือง มุมนี้นะคะ ที่เคยบอกว่า พี่สุเดินผ่านแล้วเขามีกลิ่นอาหารที่เขาปิ้งย่างกันนะคะ ความเสี่ยงที่จะเป็นไฟไหม้ป่านะคะเนี่ยค่ะ เป็นเตาปิ้งย่างของเขานะคะ พร้อมกับ ตะแกรงปิ้งย่างแล้วก็ฟืนนะคะ ใช้ฟืนนะคะ ตรงนี้ใช้ฟืนค่ะ เพราะว่ามีเส้นทางหลายเส้นทางที่เราจะเดินกันนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างบนน่ะ นกเขาบินกัน เพราะว่ามีเส้นทางหลายเส้นทางที่เราจะเดินกันนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างบนน่ะ นกเขาบินกัน เนี่ยค่ะ ก็จะได้ยินเสียงคนค่ะเนี่ยค่ะ เดินกันไปต่อค่ะทุกคนค่ะ ก็จะเป็นกิจกรรมกลางแจ้งตรงนี้ในป่านะคะก็คือ เนี่ย มุมสงบ ก็มีผู้คนเดิน แต่ว่า ก็ ต่างคนต่างเดินนะคะเนี่ยค่ะ เก็บบรรยากาศสวยงามมาฝากค่ะทุกคนค่ะ ชื่นชมไปด้วยกันค่ะ ก็อาจจะมีบางต้นใบเหลืองเนาะทำงานก็เมื่อย <laughs> เราก็ต้องออกมาเดินแบบผ่อนคลายกันบ้างนะคะ บางคนก็อาจจะเข้ายิมนะคะ แต่พี่สุเข้าป่าค่ะ มันไม่ใช่ เพลิดเพลินไปกับธรรมชาติค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ เนี่ย มุมสงบ ก็มีผู้คนเดิน แต่ว่า ก็ ต่างคนต่างเดินนะคะ เดินหา เขาเรียกอะไรอะมุมสงบแล้วก็มุมผ่อนคลายให้กับตัวเองนะคะ ความเสี่ยงที่จะเป็นไฟไหม้ป่านะคะเนี่ยค่ะ เป็นเตาปิ้งย่างของเขานะคะ พร้อมกับ ตะแกรงปิ้งย่างแล้วก็ฟืนนะคะ ใช้ฟืนนะคะ ตรงนี้ใช้ฟืนค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ยินเสียงแล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะ ที่ทุกคนสามารถมาใช้ได้นะคะ แต่ต้องระมัดระวัง ต้นไม้ใหญ่ๆนี่เขาช่วยให้เราแบบผ่อนคลายได้เยอะนะคะ ทุกคนค่ะ อาจจะมีบางต้นนะคะ ที่ยืนต้นแห้งละ เงียบวังเวง ก็ยังมีนกบินอยู่นะคะ เพียงแต่ดูเหมือนเงียบนะคะ ทุกคนค่ะไฟป่านะคะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครขึ้นมานะคะ เพราะว่า เริ่มที่จะมีใบไม้ร่วงเยอะนะคะ แล้วก็ทำให้ มีความ มุมนี้นะคะ ที่เคยบอกว่า พี่สุเดินผ่านแล้วเขามีกลิ่นอาหารที่เขาปิ้งย่างกันนะคะ ไปทั่วเลยนะคะ เป็นเวลาของเขานะคะที่ผ่อนคลาย เหมือนเรา นั่งทำงานมากค่ะ เบื่อ ออกมาเดินผ่อนคลายกับธรรมชาติกันดีกว่า เนี่ยค่ะความมนุษย์ก็ต้องผ่อนคลายนะคะ อย่ายึดติดกับอะไรมากนะคะ แม้กระทั่งเก้าอี้ที่นั่งทำงานก็อย่าไปยึดมันมากนะคะ ทุกคนค่ะ ออกมาเดิน ไปทั่วเลยค่ะ เป็นเวลาของเขานะคะที่ผ่อนคลาย เหมือนเรารถนะคะ ถ้านั่งอยู่ตรงนี้ เพราะห่างจากถนนนิดเดียวเองนะคะ คือต้นไม้ใหญ่ๆนี่เขาช่วยให้เราแบบผ่อนคลายได้เยอะนะคะ ทุกคนค่ะ อาจจะมีบางต้นนะคะ ที่ยืนต้นแห้งละ เงียบวังเวง ก็ยังมีนกบินอยู่นะคะ เพียงแต่ดูเหมือนเงียบนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ เก็บบรรยากาศสวยงามมาฝากค่ะ ทุกคนค่ะ ชื่นชมไปด้วยกันค่ะ ก็อาจจะมีบางต้นใบเหลืองนะคะ เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะ ที่ทุกคนสามารถมาใช้ได้นะคะ แต่ต้องระมัดระวังความมนุษย์ก็ต้องผ่อนคลายนะคะ อย่ายึดติดกับอะไรมากนะคะ แม้กระทั่งเก้าอี้ที่นั่งทำงานก็อย่าไปยึดมันมากนะคะ ทุกคนค่ะ ออกมาเดินเสี่ยงที่จะเป็นไฟไหม้ป่านะคะเนี่ยค่ะ เป็นเตาปิ้งย่างของเขานะคะ พร้อมกับ ตะแกรงปิ้งย่างแล้วก็ฟืนนะคะ ใช้ฟืนนะคะ ตรงนี้ใช้ฟืนรถนะคะ ถ้านั่งอยู่ตรงนี้ เพราะห่างจากถนนนิดเดียวเองนะคะ นั่งทำงานมากค่ะ เบื่อ ออกมาเดินผ่อนคลายกับธรรมชาติกันดีกว่า เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ยินเสียง นะคะ ก็จะได้ยินเสียงใบแห้งแล้วนะคะ ก็จะมีเพื่อนร่วมทางเดินมานะคะ ต้องขออนุญาตจบก่อนนะคะ ไปทั่วเลยนะคะ เป็นเวลาของเขานะคะที่ผ่อนคลาย เหมือนเราค่ะที่นั่งปิกนิกค่ะ ก็เพื่อนฝูงหรือครอบครัวนะคะ สามารถมานั่งผ่อนคลายกันได้ค่ะ เดินหา เขาเรียกอะไรอะมุมสงบแล้วก็มุมผ่อนคลายให้กับตัวเองนะคะ ค่ะ นะคะ ก็จะได้ยินเสียง เพราะว่ามีเส้นทางหลายเส้นทางที่เราจะเดินกันนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างบนว่ะ นกเขาบินกันความมนุษย์ก็ต้องผ่อนคลายนะคะ อย่ายึดติดกับอะไรมากนะคะ แม้กระทั่งเก้าอี้ที่นั่งทำงานก็อย่าไปยึดมันมากนะคะ ทุกคนค่ะ ออกมาเดิน นะคะ ก็จะได้ยินเสียงเพลิดเพลินไปกับธรรมชาติค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ เนี่ย มุมสงบ ก็มีผู้คนเดิน แต่ว่า ก็ ต่างคนต่างเดินนะคะ ใบแห้งแล้วนะคะ ก็จะมีเพื่อนร่วมทางเดินมานะคะ ต้องขออนุญาตจบก่อนนะคะ ไปทั่วเลยนะคะ เป็นเวลาของเขานะคะที่ผ่อนคลาย เหมือนเราไปป่านะคะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครขึ้นมานะคะเพราะ